ตื่นเช้าขนาดไหน
ปกติตื่นประมาณแปดโมงใช่ก็ก็จะตื่นแบบนี้เป็น routine อยู่แล้วไม่มีงานก็จะตื่นประมาณนี้ครับเพราะว่าเราจะพยายามให้แบบร่างกายมันชินกับเวลาที่เราแบบให้เป็น routine ของมัน
อืมซึ่งกาแฟช่วยช่วยพี่วินได้เยอะไหมคะตลอดการทำงานทั้งวัน
ช่วยช่วยช่วยมาตลอด ก็ต้องมีกาแฟตลอดหรือว่าบางทีระหว่างวันเงี้ยเรารู้สึกเหนื่อยล้าเราก็จะกินกาแฟละ
เออกาแฟกับพี่วินเหมือนกันยังไงอะ
กาแฟกับผมเหรอฮะก็ เออโอ้เร็วเหลือเกินเลยพี่ฝนพี่ฝนไม่เตรียมเลยจังหวะเนี้ยผมงงแล้ว
แบบเออแบบคนเขาก็เปรียบเทียบกาแฟทำให้ใจสั่นไงเออ
ครับก็ ก็เป็นเป็นคน active เหมือนกันเป็นสิ่งที่ทำให้แบบว่าใจสั่นกระฉับกระเฉงมากขึ้นครับ
อ๋อ อ๋อ
ไปเรื่อยฮะ
อ่ะให้ฝากงานนี้นิดนึงค่ะ
ครับ ครับฝากด้วยนะครับกับ Iconic Craft Expo นะครับผม Coffee Expo นะครับก็มีร้านกาแฟหลากหลายเลยนะครับแล้วก็มีร้านสุรีด้วยนะครับอยู่ที่นี่ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ
เออตอนนี้ก็คือเปิดสาขาฉ่ำเลยนะคะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ขยายสาขาเรื่อยๆครับจนถึงจนถึงปลายปีแล้วก็ปีหน้าด้วยครับแล้วก็เอ่ออย่างที่บอกว่าพยายามที่จะไปให้ครบทุกภาคอยากให้คนไทยทั่วประเทศได้ทานครับ
อืม แต่ที่คือฮาเขาบอกว่าคุณมีรสชาติใหม่
มีรสชาติใหม่
เออทำไมอ่ะกล้วยตากมันคืออะไรอ่ะ
กล้วยตากก็คือคือผมให้โจทย์ อาร์ แอนด์ ดี ทีมของผมไปว่าผมต้องการรสชาติประจำจังหวัดของพยายามให้ได้มากที่สุดทุกจังหวัดที่ผมไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะสร้าง signature ของสาขานั้นด้วยแล้วก็อยากให้ให้คนประจำจังหวัดก็ ก็ก็ได้ได้ชิมเลยครับ ครับเสียงค่อนข้างหลากหลายนิดนึง เสียงหลากหลายใช่ครับแล้วก็เอ่อจริงๆยังมีอีกหลายรสชาติเลยที่เราจะไปเปิดสาขาในอนาคตพี่ฝนต้องตั้งใจฟังนะเพราะว่า
ทุกคนอยากมีส่วนร่วมกับเรา ค่ะ เออ
<laughs> มีมีอีกหลายสาขาในอนาคตครับที่เราจะไปเปิดต่างจังหวัดแล้วก็จะมีเมนูพิเศษสำหรับจังหวัดนั้นด้วย
อืมแต่เริ่มต้นที่อันนี้
ใช่เริ่มต้นที่จริงๆที่เอ่อ ที่ชลบุรีที่กำลังจะเปิดพรุ่งนี้แล้วด้วยครับก็จะมีเมนูพิเศษเหมือนกัน
พอบอกได้ไหมคะว่าเออเป็นของดีจังหวัดชลบุรีแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เป็น ขนมไทย
ใช่ ข้าวหลามเขาบอกข้าวหลามเหรอ
เฮ้ย
ข้าวหลามเขาบอกข้าวหลาม
ไข่ปูไข่ปู
เออ อ่ะแปลว่าพยายามที่จะให้พอไปเปิดจังหวัดต่างๆก็คือเป็น signature
ใช่ครับ ให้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 มี signature ของแต่ละจังหวัดนั้นแล้วก็เป็นรสชาติท้องถิ่นของแต่ละจังหวัดครับ
อืม อืมแต่อย่างนี้ก็คือแผนที่จะไปเปิดต่างประเทศก็คือดูเหมือนจะใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าปีนี้ก็คือเปิดต่างจังหวัดเยอะ
พยายามครับพยายามก็เป็นหนึ่งในในเป้าหมายของบริษัทแล้วก็เป้าหมายของแบรนด์ของผมด้วยที่อยากจะไปสู่ตลาดต่างประเทศให้ได้ครับ
อืม อืมอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเพิ่งจบไปนะคะซีรีส์
ครับ ใช่ซีรีส์ Enigma ครับผม
โอ้ยคุณอาจิน
คุณอาจินใช่ครับผมก็ใครยังไม่ได้ดูนะครับฝากด้วยนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับทาง
เออ
Netflix นะครับครบห้าตอนดูคืนเดียวตอนเดียวแบบทีเดียวรวดเดียวจบได้เลย
เออแต่ที่คือฮาคือรูปที่ลงในไอจีอะค่ะคุณอาจินยังไงอะคะ
ครับ ก็
มัน
กินไก่ต้มมื้อละสิบฟองนะครับ ก็เลยแบบเก็บรูปนี้มานานมากแบบรอรอจังหวะรอจังหวะละก็คือเราจะโพสต์เร็วไปไม่ได้เดี๋ยวมันไม่น่าตื่นเต้นเลยเราก็เลยต้องรอแบบใกล้จะ
อืม
อี พี สุดท้ายแล้วเราค่อยโพสต์ทีเดียวครับ ก็เลยได้จังหวะแบบขอโชว์ที่กินไข่ต้มมาซะหน่อย
เออ
นะครับ
<laughs> ทุกคนฮือฮามากเหมือนกัน
<laughs> ครับผมก็พยายามที่จะแบบทำให้ร่างกายมันใหญ่ขึ้น
เออ
เพราะก่อนหน้านี้มันก็อะไรฮะ
ก็กำลังดู
<laughs> ครับผมพยายามทำให้แบบตัวมันใหญ่ขึ้น
อืม
การรักษาร่างนี้ให้ให้มันอยู่แบบนี้มันมันมันยากไหมพี่พี่
ยากมากจริง ๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าตอนนั้นนะ ตอนนั้นใหญ่มาก เพราะว่าตอนนั้นคือกินไข่ต้มมื้อละสิบฟองจริงๆอ่ะคือพยายามกินให้ได้มากขนาดนั้น แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือยังแบบยังฉีกไปกินอย่างอื่นบ้างกินของที่มันไม่ได้ healthy บ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบยังอาจจะไม่ได้หุ่นเท่าตอนนั้น แต่ว่าพยายามจะเร่งกลับขึ้นมาอยู่
ทำไมถึงตอนนั้นถึงอยากให้ใหญ่ขนาดนั้น
อยากลอง
อ๋อ
อยากลองทั้งๆที่ไม่ได้มีซีนถอดเสื้อเยอะด้วยนะ
<laughs>
ประเด็นนะใส่เสื้อเกือบทุกซีน
เออ
เล่นซะใหญ่เลยครับ ก็อยากลองดู
เออ
อืม
อยากรู้สึกว่าเอออยากจะลองครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบถ้าใหญ่สุดๆของเรามันจะไปได้ประมาณไหนอะไรเงี้ย
อืม
ตอนแรกพี่โอเขาบอกว่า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 พี่วินจะต้องแบบ ไอ้นี่
คือตอนแรกเราเราก็ เราก็รู้แหละว่าเดี๋ยวพี่โอต้องให้ถอดเสื้อแน่
อืม
อ่า
เลยอะไรเงี้ยแบบรู้ในใจ เพราะว่าภาคหนึ่งแบบมันมีต้องถอดเสื้ออะไรเงี้ยครับภาคสองเราเลยเตรียมตัวอย่างดีเลยครับ เล่นฟิตกล้ามอย่างใหญ่เลยร่างมาและพร้อมร่างทอนประกบ ปรากฏไม่มีถอดเสื้อเลยผมงงมาก
เออ
คือใส่เสื้อแน่นอยู่ข้างในอย่างเดียวเลย
เออ
เออไม่ได้โชว์เลยเลยโชว์เองเลยแล้วกันเนี่ยจริง
เออ แล้วทำไมเราไม่ request บอกพี่โอว่าเราเตรียมมาเออ
อ่ามันก็จะดูแบบพยายามเกินไปไงเออ
อ๋อ นี่คือคาดหวังเลยนะเพราะว่าตอนภาคแรกคือแบบอุ้ยอย่างเงี้ยไง
อืม
ใช่ผมก็ในใจผมก็เป็นอย่างนั้นแหละก่อนถ่ายแต่พอถ่ายไปเรื่อยเอ้ยไอ้ซีนนี้ก็ยังไม่ถอดเหรอโอเคจนจบแล้วก็ยังแทบไม่ได้ถอดเลยอะไรเงี้ย
เออ ก็เลยถอดโชว์ซะหน่อย
ก็เลยโชว์ช่องทางตัวเองเลยฮะ
เออทำอะไรก็ไฟลุกนะคะ
ครับผมก็หวังว่าจะชอบนะฮะ
อุ้ยถ้าชอบจะทำบ่อยๆเหรอคะ
จะพยายามฮะพยายามเพราะมันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสู้กับความอยากกินสิ่งต่างๆของตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบมันกินไข่ต้มแทบจะทุกมื้อจริงๆแล้วก็ต้องยัดเข้าไปในขณะที่เราไม่อยากกินอะไรเงี้ยตอนนั้นใช่ครับ
อืม อืม แล้วเออแล้ว
แล้ว
แล้วร่างที่ได้มามันได้มันใหญ่ตามที่เราตั้งใจไหมไว้ไหมพี่
ใหญ่นะก็โอเคเลยนะตอนนั้นตอนนั้นโอเคเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากจะลองดูว่าถ้าจะทำให้แบบร่างเราใหญ่ขึ้นอ่ะเราจะต้องกินเยอะขนาดไหนอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นมันก็
อืม
ตอบโจทย์ตอบโจทย์
อืม
เออแล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้พยายามอยู่ครับพยายามจะกลับไปอยู่
ไม่เพราะว่าถามองค์ชายแต่ละองค์เขายกให้คุณเบอร์หนึ่งนะคะที่เขาฟิตกันมาเขาบอกว่าแบบเขายกให้คุณ
จริงเหรอ อืมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อุ้ย
ไม่หรอกแต่ว่า
เออ
คือตอนนี้ก็ยังไม่เท่าตอนนั้นนะเอาจริงๆแล้วใช่เพราะตอนนั้นคือแบบวินัยสูงมากแต่ว่าตอนนี้พยายามจะกลับไปให้เป็นเหมือนตอนนั้นอยู่ครับผม
เออ อืม
แต่ถ้าเราไม่เท่าตอนนั้นเราจะอุ้มนางเอกขึ้นมาได้หรอ
พยายามพยายาม เอารู้แล้วเหรอครับว่าผมจะต้องอุ้มหรือไม่ต้องอุ้มผมไม่แน่ใจฮะ
ดาว
ไม่แน่ใจเฮ้ยแต่ว่าทุกคนก็ฟิตหุ่นกันเต็มที่เหมือนกันนะครับแต่ละคนนี่โอ้โหตอนไปไปเวิร์กช็อปไป
อืม
training ต่อยมวยก็ไม่ธรรมดานะใส่เสื้อกล้องเสื้อกล้ามกันก็โหทรงดีกันมากๆครับ
อืม
เพราะเท่าที่เห็นที่คุณไปแบบเออเวิร์กช็อปไปปีนป่ายไปต่อยกันนี่ก็คือแบบ แต่ละคนทุ่มเทมากนะคะ
ใช่ ทุ่มเทมากก็คือมันหนักทั้งแบบนอกจาก skill การแสดงแล้วยังร่างกายของเราอีกที่ต้องเตรียมให้พร้อมอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่า period
อืม
มันก็เลยสถานที่แต่ละที่เราจะต้องไปถ่ายเนี่ยมันก็จะค่อนข้างโหดแล้วก็ค่อนข้างร้อนมากๆนะครับอยู่กับธรรมชาติค่อนข้างเยอะ
อืม อืมแต่ดีใจด้วยนะคะพอได้เลิกมีคิวหนึ่งแล้วอุ้ย <laughs> จุดพูเลยอ่ะ
<laughs> ในที่สุดฮะในที่สุด เลื่อนมาเป็นปีแล้วมั้งครับเนี่ยครับก็ก็ดีใจครับที่ได้เปิดกล้องสักทีครับ
เออ ยังยังอ่ะก็ก็คือแต่ว่าคุณวิน คุณคุณวินได้เริ่มเข้าฉากเนี่ยคะ
ผมยังไม่ได้เริ่มเลยฮะแต่ว่าใกล้แล้วเหมือนกันครับของผมก็จะเป็นอีกคิวถัดไปท
อืม
อืม
ี่ที่จะมีการถ่ายทำก็น่าจะเริ่มมีวิทย์แล้ว
อืม อ่ารอดูเลยนะคะ ว่าค่ะขี่ม้ากับรำกระบี่
เออ
<laughs>
รำเนี่ยอยากดูเลย
ขี่ม้าน่าจะได้อยู่แต่รำนี่ไม่มั่นใจฮะ
เออ เออแต่ก็ได้ฟิต
ต้องรอดู
แต่ได้ไปเรียนบ้างไหมคะ
เรียนเอ่อเรียนด้วยครับคือตอนที่เราไปเรียนต่อยมวยเขาก็สอนด้วยสอนสอนเจิงสอนค้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืมอ่ะอีกอย่างขอถามเลยที่ที่มีคนพูดถึงคุณแม่
ครับ
ที่เราไปเบนต่อแบบแซ่บๆ
เออ
ครับ
เออ
เออ
ใช่ครับ
คือคือยังไงก็ไม่เลิกใช่ไหมคะ
เออ
คือยังไงก็ไม่ยอม
มีคนมีคนติดต่อขอเลิกบ้างหรือยังคะหรือว่ามีแต่คนบอกว่าไม่
ใช่
ไม่เลิก
เลิก
ไม่มีเลยมีแต่คนทักมาว่าจะให้เท่าไหร่
เออ
เออ อ่ะตรงนี้เลยเท่าไหร่ว่ามาเลย
<laughs> ผมบอกว่าให้มากกว่าเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเงินอย่างเดียว
เออ
นะครับเราอาจจะให้เป็นหุ้นไหมเออให้มาให้มาทำงานไหมให้มา
เออ
เป็นพนักงานบริษัทเราไหม <laughs> มันไปได้หลายอย่างไปได้หลายอย่าง
เออ เนาะเดี๋ยวเปิดอีกหน่อย
แต่ถ้าจะเป็นสะใภ้ของบ้านพี่วินนี่คือ ยังมีโอกาสอยู่ไหมคะคิวยาวไหมคะ
ครับ โอ้ก็ ต้องลองถามคนที่ต่อดูครับ
โอ้โห
เออ
<laughs>
รีวิวหน่อยถ้าเป็นสะใภ้บ้านนี้จะ
ครับ
มีดีอะไรบ้างจะได้อะไรบ้างสมนาคุณหน่อยสิ เพราะว่ามิฉะนั้นเขาบอกแล้วนะว่าคุณแม่
ครับ ได้อะไรมาก
เออคุณแม่
ครับก็
เออ
ผมว่าผมก็จะดูแลให้สบายที่สุดไปตลอดชีวิตครับ
เออ เออ อ่ะคิวยาวไปถึงดวงจันทร์ละโอเค
เออ
อ่ะ
ครับ
โอเคโอเค
อืมโอเค
โอเค
ได้
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
เลยขอบคุณ
ค่ะพี่วิน
ขอบคุณครับ
ค่ะพี่วิน